สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:26 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทอง ในการพระราชทานเพลิงศพ นางประภัยอินทรัมพันธ์และนางสาวภูนศรีไกรวิเชียรบุตรีของนายแหกับนางผอบไกรวิเชียรพี่สาวของนายธานินไกรวิเชียรองคมนตรี นางประภัยอินทรัมพันธ์เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2454 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นางประภัยเป็นกำลังสำคัญในการบริหารกิจการและทรัพย์สินของครอบครัวให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงเป็นปึกแผ่น นอกจากนี้ได้ร่วมกับศิษย์เก่าก่อตั้งสมาคมเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ในพระบรมราชินูปถัมภ์รวมทั้งยังเป็นกรรมการประธานอนุกรรมการและอนุกรรมการในมูลนิธิและสมาคมต่างๆอาทิมูลนิธิช่วยเด็กปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์บุญอินทรัมพันธ์อดีตอธิบดีกรมประมงและอดีตคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีบุตร4คนนางประภัยถึงแก่กรรมด้วยโรคไตเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2558 สิริอายุ 104 ปี ส่วนนางสาวภูนศรีไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2463 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์และโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยแล้วไปศึกษาต่อวิชาการบัญชีมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง จากนั้นเข้าทำงานที่ธนาคารไทยธนุโดยเป็นพนักงานหญิงคนแรกของธนาคารที่ปฏิบัติงานฝ่ายภายในประเทศด้วยความขยันและละเอียดรอบคอบทำให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายและผู้จัดการธนาคารไทยธนุสาขาวังบูรพา โดยได้รับการต่ออายุให้ปฏิบัติหน้าที่หลังจากเกษียณอีก 5 ปี นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีจิตกุศลบริจาคทรัพย์ในการทำนุบำรุงกิจการพระพุทธศาสนาและสาธารณกุศลอยู่เป็นประจำ นางสาวภูนศรีถึงแก่กรรมด้วยภาวะไตวายเรื้อรังเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2550 สิริอายุ 86 ปี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา10วัดท่าทองในการสวดพระอภิธรรมศพคุณหญิงวรวรรณชัยอาญาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2558 สิริอายุ 88 ปี คุณหญิงวรวรรณชัยอาญาเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2469 เป็นบุตรของนายลักษณ์และนางสุภาพโสภาคเมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีและปริญญาโทคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทำงานเป็นพนักงานบัญชีบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัย ต่อมาปี 2497 ได้เป็นอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองศาสตราจารย์แล้วจึงไปดำรงตำแหน่งเป็นเหรัญญิกสภากาชาดไทยจนถึงปี 2556 ด้านครอบครัวสมรสกับนายสิริชัยชัยอาญา มีบุตรธิดา 3 คน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมบันทึกวิดีทัศน์พระราชทานสัมภาษณ์เนื่องในวันมหิดลประจำปี 2558 วันนี้เวลา 16:10 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชทรงร่วมบันทึกวิดีทัศน์พระราชทานสัมภาษณ์เนื่องในวันมหิดลประจำปี 2558 ซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานจัดงานหารายได้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสโรงพยาบาลศิริราชซึ่งปีนี้ใช้ชื่อว่าพลังแห่งการให้พลังแห่งความสุขทั้งยังได้พระราชทานสัมภาษณ์ถึงความสุขจากการเป็นผู้ให้จากพระกรณียกิจต่างๆที่ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องตลอดจนพระปณิธานในการวางรากฐานและพัฒนาวิทยาการทางการแพทย์ในประเทศไทยรวมถึงความรู้สึกในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลที่ได้พระราชทานความรู้แก่นักศึกษาแพทย์รวมทั้งมุ่งหวังผลด้านวิทยาการและความรู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นซึ่งวิดีทัศน์ที่ทรงบันทึกจะออกอากาศในรายการพิเศษวันมหิดลทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกวันเสาร์ที่ 19 กันยายนนี้เวลา 22:15 น.
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาวันนี้เวลา 18:15 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนวัดนิมมานรดีเขตภาษีเจริญทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกระแสค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจและพัฒนาเครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน โดยจัดกิจกรรมตามความสนใจของนักเรียนเพื่อให้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นและมีจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนอาทิ Robot New World ที่ทำหุ่นยนต์จำลองในแบบต่างๆการพับเหรียญโปรยทานที่มีรูปแบบแปลกใหม่ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกระบี่กระบองและกลองยาวซึ่งมีวิทยากรท้องถิ่นมาถ่ายทอดความรู้ จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของเขตภาษีเจริญซึ่งมีการจัดตั้งชมรมในชุมชนมาอย่างต่อเนื่องแล้วทรงเยี่ยมสมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นที่ดำเนินงานโดยสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร 3 และศูนย์บริการสาธารณสุข 62 สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ในการนี้ได้พระราชทานกำลังใจแก่เยาวชนในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างถาวรซึ่งจะทำให้พ่อแม่และครอบครัวมีความสุข โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเต้น Cover Dance ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมสร้างสุขของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่โรงเรียนร่มเกล้าอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางศรีสุดาแซ่ฟูราษฎรอำเภอเมืองนราธิวาสครอบครัวนางยูริยะมะอูครอบครัวนายอิสมาแออุมาและครอบครัวนายยามะกะราษฎรอำเภอยี่งอที่ได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนสนับสนุนการดำรงชีพทุนการศึกษาต่อเนื่องทุนประกอบอาชีพทุนสนับสนุนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและสิ่งของพระราชทานเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในการนี้องคมนตรีและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงพระราชทานจำนวน600ถุงแก่ราษฎรในพื้นที่ นอกจากนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ไปให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมแก่ราษฎรรวมทั้งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้มีผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลสถาบันการศึกษาและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมผู้บริหารข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารบกพร้อมคณะครูนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครพร้อมด้วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคณะสมาคมแม่บ้านทหารบกนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะสมาคมแม่บ้านทหารอากาศผู้บังคับการกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์พร้อมด้วยกำลังพลและอาสาสมัครรักษาวังข้าราชการศาลจังหวัดหัวหินสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และคณะผู้บริหารคณะผู้บริหารบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดในเครือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงนายแพทริกเมอร์ฟี่อุปทูตรักษาการเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตลอดจนคณะครูนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ